ครับผมเสร็จเรียบร้อยนะครับกล่องพาต่องานไม้ขนุนนะครับผมดูรายละเอียดนะครับเอาไปเลยเงาๆนะครับ สวยๆนะครับวิบวับวิบวับนะครับนี่นะครับผม ดูลายกระเบียดนิ้วนะครับนี่ครับ สวยๆนะครับตอนนี้ไปทางจังหวัดอุบลราชธานีนะครับของอาจารย์พี่จันนะครับนี่ก็เป็นใบที่3แล้วนะครับที่ อาจารย์จันอุดหนุนไปนะครับผมดูรายละเอียดนะครับ สวยๆนะครับผม นะครับเดี๋ยวมาชมกันด้านในนะครับผมนะครับนี่ครับ สวยๆนะครับตอนนี้ก็ ติดตั้งอุปกรณ์ให้ ครบเลยนะครับผม นะครับใบใหญ่ๆกว้างๆนะครับนกอยู่ได้สบายนะครับ ดูดีไซน์ใส่ฐานเข้าไป นะครับดูรายละเอียดถ้วยน้ำนะครับติดตัว ตั้งให้เรียบร้อยนะครับผมดูรายละเอียดนะครับ ด้านข้างฉลุลายนะครับเพิ่มความสวยงามเข้าไป นะครับผมนะครับ ดูโถด้านบนนะครับนี่ครับบวกกับหูจับนะครับหูจับเป็นไม้ไผ่นะครับ ตอนนี้เพิ่มความคลาสสิกสวยงามเข้าไปนะครับผมนะครับเอาให้ถูกใจไปเลยนะครับที่ใส่หลักนะครับตัวนี้เป็นสแตนเลสนะครับผมใส่แล้วก็ ทำให้ดัดให้อย่างสวยงามเลยนะครับนี่ครับตัวนี้ครับ นะครับเดี๋ยวมาดูโถด้านบนนะครับนี่ครับ ก็ติดตั้งให้นะครับเป็นโถลึกนะครับลึกมากนะครับตอนนี้ครับติดใส่เรื่องของอุปกรณ์นะครับผมอุปกรณ์อะไรของเราได้สบายเลยนะครับใส่คลื่นน่าจะได้ประมาณสัก 4-5 หัวเลยนะครับผมใส่ได้สบายนะครับ ใส่อุปกรณ์ใส่อะไรได้นะครับดูรายละเอียดนะครับสวยๆนะครับ นี่นะครับดูความสวยงามนะครับผม ใหญ่ๆกว้างๆนกอยู่ได้สบายไม่ต้องกลัวหางหักนะครับทุกขั้นตอนทุกรายละเอียดนะครับสายเลาะก็ใส่ใจทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าอยากให้คุ้มกับพี่น้อง จ่ายตังมานะครับแล้วก็เอาไปใช้นะครับกล่องผ้าต่อราคาประหยัดนะครับ นี่ครับบวกกับหูจับนะครับความคลาสสิกนะครับดูความเงานะครับดูความเงาความสวยงาม นะครับฉลุลายนะครับสวยๆนะครับบวกกับลวดลายนะครับผม เอาให้คุ้มไปเลยนะครับสวยๆนะครับ ดูรายละเอียดนะครับนี่นะครับ สวยๆนะครับ อาจารย์ท่านไหนที่สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับถ้าเบอร์โทรตรงนะครับ 095-924-5471 นะครับหรือว่า add ไลน์มาเลยนะครับผม add ไลน์ก็เบอร์โทรเรานี่แหละครับ นะครับหรือว่า message มาก็ได้นะครับนี่ครับ ดูรายละเอียดความเงานะครับ ฝานะครับใส่เราก็จะทำเป็น <coughs> กรีดร่องนะครับ ให้ดูเป็นมิตินะครับขึ้นมานะครับ แล้วก็บวกกับลวดลายนะครับดีไซน์ด้านข้างนะครับด้านข้างนะครับ ก็จะฉลุลายนะครับก็จะสวยงามนะครับผมด้านหน้าก็เอาดีไซน์เข้ามาใส่นิดนึงนะครับเพื่อความสวยงาม นะครับรายละเอียดนะครับนี่ครับ ด้านหลังก็จะเป็น ฉลุลายอีกแบบหนึ่งนะครับผม นะครับให้นะครับเงาเงาเนียนๆนะครับ ผมสายเลาะก็อยากให้พี่น้องได้ใช้งานสวยๆนะครับ ราคาประหยัดนะครับนี่ครับ คนงบมากงบน้อยก็สามารถครอบครองได้นะครับสำหรับงานสายเลาะนะครับ ให้พี่น้องเราได้จับต้องนะครับนี่ครับ สวยๆเอาไปเลยเงาๆนะครับ คุ้มค่าราคานะครับ เอาไปเลยนะครับนี่ครับ ปลายทางรอรับได้เลยนะครับผมจังหวัดอุบลราชธานี นะครับผมนี่ครับ เอาไปเลย